สวัสดีครับ โต๊ะกินข้าวมาหวัดดีเพื่อนๆอีกแล้ว มีเพื่อนๆเข้ามารับชมกันหรือเปล่า ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่ข้างนอกบ้าน แถวบ้านใครฝนตกบ้างครับ หรือว่าแถวบ้านใครฝนไม่ตกบ้าง พิมพ์ทักกันมาหน่อย พิมพ์ทักกันมาหน่อย วันนี้มีเรื่องที่จะมาเล่าเกี่ยวกับ ตัวข่าวคราว ที่เกิดขึ้นในวงการกล้อง อัปเดตกันเช้าตรู่เลยครับ แล้วก็ด้วยความที่น้องนุก น้องเพื่อนผม เขาก็ รีบส่งมาให้ดูว่าเขาสามารถทำกล้อง Canon ที่เขามีอยู่อะฮะน่าเขาจะเป็น GH7 Mark III มั้ง ในการใช้แทน กล้องเว็บแคมเพื่อทำการสตรีม ผ่าน OBS ก็ อึ้งไปตอนแรกไม่โดยที่ไม่ใช้ Capture Card เพราะปกติแล้วเวลาเราเอากล้องดิจิตอลกล้อง DSLR ของไม่ว่าจะ Canon Sony Nikon ทุกอย่างผ่าน เข้ามาในคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ต้องใช้ตัว Capture Card ก็คือตัวประมาณนี้นี่ ซึ่งอันนี้เป็น ของจีนธรรมดาอะไรเงี้ยแต่ใช้งานได้มาแต่ภาพเสียงไม่มา สวัสดีครับคุณเบค ตอนนี้ ทุกคนน่าจะกำลังชิลไฟฟลายบินบินอยู่ครับในช่วงบรรยากาศจะ6 โมงเย็นแล้ว อากาศดีมาก ชิลมาก โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ ก็คืออย่างนี้ตัว ข่าวที่เปิดมาของ Canon เมื่อเช้านี้ เป็นที่ฮือฮากันพอสมควรนะครับ ว่า Canon เนี่ยได้ปล่อยตัว เครื่องมือ ที่จะทำให้ กล้อง Canon เองนะครับ กลายเป็นกล้องเว็บแคม โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมนอกจากสาย USB ต่อจากกล้องเข้าคอมพิวเตอร์ ซึ่งตอนนี้ ผม ใช้ Mac อยู่ก็อดทดลอง เพราะว่าตัว Utility นี้ที่ออกมาเนี่ย มันจะ support ให้กับทาง ผู้ใช้ฝั่ง Windows PC ซึ่งตอนนี้ถ้าใครใช้ Windows หรือใช้ PC อยู่ แนะนำลองไปโหลด แล้วก็ลองลงแล้วก็ลองใช้งานดูนะครับ ใช้งานกับกล้อง Canon โดยที่รายละเอียดว่ากล้อง Canon รุ่นไหนเนี่ย เดี๋ยวผมใส่ลิงก์แล้วก็โพสต์ ให้ดูว่ามันสามารถใช้กับกล้องรุ่นที่คุณมีได้อยู่หรือเปล่า โดยลิงก์ที่ แจ้งไปก็จะเป็นลิงก์นี้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับลิงก์สำหรับดาวน์โหลดตัว Canon Utility นี้ ไป คอมเมนต์ขึ้นไหมเอ่ย นี่นะครับ ขวางกันทั้งหน้าเห็นเลยนะครับ ก็คือลิงก์นี้ จะยิงตรงไปที่หน้าเว็บไซต์ของ Canon โดยอัตโนมัติ ก็คือจะกลายเป็นลิงก์นี้ นี่ เห็นไหมครับ เป็นเว็บทางการของทาง Canon เขาเลย ก็คือ เว็บสำหรับดาวน์โหลดตัว Webcam Utility Beta Software นี่นะครับ รายละเอียดของหน้าเว็บก็จะประมาณนี้ นี่ แล้วก็มีให้ดาวน์โหลด แล้วก็มีตัววิดีโอสอนการใช้งาน ลูกชายอีกแล้ว ลูกชายมา ลูกชายมา นี่นะครับ ประมาณนี้ ซึ่ง กล้อง รุ่นที่ใช้ได้จะมีทั้งหมด ประมาณนี้ รายชื่อของรุ่นของกล้องที่ใช้งานได้ มีจะประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมก็โชคดีนะ ใช้กล้องรุ่น Canon EOS M50 ก็ใช้งานได้ แต่ประเด็นคือไม่ได้ใช้งาน PC เป็นเครื่อง Windows เป็นเครื่อง MacBook Pro ก็เลยอดใช้งานไป ใครมีเครื่อง Windows รบกวนลองใช้งานดูว่ามันลื่นมันไหลเปล่า เพราะเห็นคนทั้งพี่หาวเอ่ยทั้งน้องนุกเอ่ยรีวิวไปแล้ว โอเคเลย ผมเห็นแล้วว่าแบบ smooth มากเหมือนตอนที่ผมใช้กล้อง Canon EOS M50 ตัวเนี้ยเนี่ย อันนี้เป็นเลนส์ kit นะ มันลื่นได้ประมาณนี้เลย แต่พอดีตอนนี้ที่ผมใช้อยู่จะเป็นตัวโปรแกรม Ecamm Live มันก็มี support ให้ว่าใครใช้กล้อง Canon เนี่ยก็สามารถใช้กล้อง Canon เป็นเว็บแคมได้เลย โดยที่ไม่ต้องลง ซอฟต์แวร์หรือ plug-in อะไรเพิ่ม กล้องโปรแกรมมันจะ detect ไปที่กล้องเองโดยอัตโนมัติ ซึ่งก็ใช้งานได้โอเคเลยเป็น Clean HDMI เพราะว่าตัว Overlay ต่างๆ ที่อยู่หน้ากล้องเนี่ยจะไม่โผล่ผ่านมาผ่านในซอฟต์แวร์ ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของทาง Canon เขาเลยที่เขาออกมาแบบนี้ได้เนี่ย ซึ่งผมเชื่อว่า อีกสักพักหนึ่งนะฮะ คู่แข่งอย่าง Nikon Sony Olympus ใครอะ Fuji นี่น่าทำมาก เพราะว่าผมเชื่อว่า Beauty Blogger สายฟุ้งฟิ้งเนี่ยน่าจะใช้กล้อง Fuji กันเยอะ ถ้าใช้ตัวเนี้ย ถ้าออก utility นี้ออกมาว่าให้ support กับตัวพวก stream โปรแกรมทั้งหมด support ได้โดยที่ใช้แค่ USB เสียบเข้าไปอย่างเงี้ย โดยที่ไม่ต้องผ่าน Capture Card ผมว่า โอกาสในการที่จะ แข่งขันทางด้านการตลาดเนี่ยสูงมาก ยอมรับเลย ลองดูนะครับ ข่าวสั้นๆวันนี้กับโต๊ะกินข้าวสตูดิโอ ยังไง ลองไปทดลองใช้งานกันดูว่าสุดท้ายแล้ว ไอ้ utility ที่ออกมา แบบเนี้ย เอาไปใช้งานได้แบบฟรีๆ โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเนี่ย ผมว่ามันโอเคมาก ดีมากกับยุคปัจจุบันที่ เรื่องของการทำ live stream เนี่ยกำลังเป็น ที่นิยมอย่างมาก เนื่องจากเรื่องของการกักตัวเรื่องของมาตรการการควบคุมการออกเดินทาง ทำให้การอยู่บ้าน ต้องทำงาน work from home อะไรพวกนี้แล้วเรามีเครื่องมืออยู่แล้ว ถ้าเรามีเครื่องมืออยู่แล้ว เราจะได้ไม่ต้องหาแบบ เครื่องมือเพิ่ม หรือแบบซอฟต์แวร์ที่มันแบบวุ่นวายเยอะแยะ ทำให้มันเหนื่อยขึ้น นี่ออกมาถือว่าแบบใช้งานง่ายจริงๆครับผมรู้สึกเลยว่าแบบใช้งานง่ายมากๆ สวัสดีครับน้องจิ๊บครับ น้องจิ๊บสบายดีไหมครับ <laughs> ตอนนี้ก็จะ6 โมงแล้วกำลังเดินทางกลับบ้านกันใช่ไหมสำหรับคนที่ทำงานอยู่ ยินดีด้วยนะครับที่ยังมีงานทำอยู่ <laughs> ยังไง วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยข่าวสั้นมา ทดสอบตัวเองด้วยทดสอบระบบ ทดสอบโฟลว์การทำงานให้มัน ราบรื่นที่สุดเท่าที่จะราบรื่นได้ มันต้องทดสอบมันต้องทำครับไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ถนัดมันจะไม่ชินมันจะไม่แบบ เขาเรียกอะไรมันจะไม่คล่องตัวถ้าเราไม่ฝึกไม่ลองใช้มันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เรื่องของอุปกรณ์เรื่องของซอฟต์แวร์เรื่องของการจัดแสงเรื่องของ คอนเทนต์ที่จะต้องออกมาอีกอะไรเงี้ยมันก็ต้องฝึก ต้องทดลองต้องฝึกฝนจริงๆอะฮะไม่ใช่ว่าอยู่ดีโป๊ะมาทุกอย่างเป็นเหมือนกันเป็นได้เลยเนี่ยมันน่าทางจะยากมากจริง พี่เอกสวัสดีครับ เสียงโอเคไหมลืมเช็คเสียงหรืออะไรเงี้ยดูจากภาพแต่น่าจะโอเคแหละน่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงระบบอะไรไม่ได้เซตอะไรเพิ่ม วันนี้ ไปแล้วครับนะครับสำหรับฝากด้วยนะครับ ใครสนใจจะ ทำไลฟ์แบบนี้มีการ ขึ้น overlay ขึ้นโลโก้ขึ้น คอมเมนต์ขึ้นมาแล้วก็ตอบคอมเมนต์ได้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ฝากเลยครับมาคุยกันได้มาคุยกันได้ครับอยากทำ อยากรู้อยากลอง มาคุยกันครับผมยินดีช่วยเหลือ หรือถ้าใครอยากจะจ้างไปทำเลยก็ดีครับอันนี้ชอบมาก จะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง ยังไงวันนี้ ผมไอ้หนวดโต๊ะกินข้าวสตูดิโอขอเวลา ไปกินข้าวเย็นแล้วได้เวลาแล้วลูกชายมาเคาะประตูแล้วปัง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 เมื่อกี้นี้ยังไงวันนี้ก็ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นพระคุณอย่างมากครับสวัสดีครับ